จากกรณีแอ๊ดคาราบาวหรือยืนยงโอภากุลค่ะศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังออกมาเคลื่อนไหวประเด็นที่ตัวแทนศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันสมาคมศิษย์เก่าอุเทนถวายสมาคมผู้ปกครองและครูอุเทนถวายเดินขบวนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะไปยังสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวรวมทั้งรัฐสภาและทำเนียบรัฐบาลยื่นข้อเรียกร้องแสดงความจำนงคัดค้านการย้ายเขตพื้นที่อุเทนถวายค่ะโดยบางส่วนระบุค่ะว่าอุเทนถวายกับจุฬาเป็นเสมือนพี่น้องกันในในหลวงรัชกาลที่หกทรงพระราชทานแผ่นดินคนละพื้นอุเทนถวายพื้นเล็กจุฬาพื้นใหญ่เพื่อมุ่งหวังให้ช่วยกันสร้างบ้านแปลงเมืองให้รุ่งเรืองมาตราบจนทุกวันนี้แต่เหตุไฉนจุฬากับใช้เล่เพทุบายจะมายึดแผ่นดินพื้นเล็กๆของเราชาวอุเทนจนต้องมายืมมือท่านเปาอาจจะเป็นศิษย์เก่ามาเอาพื้นแผ่นดินของเรามันยุติธรรมแล้วหรือขณะที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะได้ออกมาโต้แอ๊ดคาราบาวระบุค่ะว่าอุเทนถวายกับจุฬาลงกรณ์เป็นเสมือนพี่น้องกันผมอยู่รั้วจุฬามาตั้งแต่เด็กประถมจนถึงทำงานตอนนี้ก็รวมจะสามสิบกว่าปีแล้วไม่เคยรู้สึกสักนิดเลยครับว่าเป็นพี่น้องกับเขา